สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงดาวราหูนะครับที่ยกย้ายราศี ดาวราหูนะครับที่จะย้ายครั้งนี้มีผลกระทบต่อชาวราศีมังกรตลอด1ปีครึ่งนะครับหลังจากวันที่4สิงหาคม2560นะครับเป็นต้นไป ดาวราหูนะครับที่จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนั้น ในผลกระทบต่อชาวราศีมังกรก็คือ เป็นราหูที่ย้ายเข้ามาครั้งนี้นะครับเป็นภพที่7ก็คือเข้ามา เป็นเกณฑ์ของโหราศาสตร์นะครับก็คือพินทุบาทในเรื่องของดาวราหูโคจรเป็น7แก่ลัคนาหรือการเล็งลัคนานั่นเองทำให้เกิดดวงช้ำหรือดวงแตกนะครับ ดาวราหูจะสถิตในราศีกรกฎที่เล็ง กับลัคนาราศีมังกรนะครับประมาณ1ปีครึ่ง ตามการโคจรของดาวราหู ดาวราหูที่โคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎครั้งนี้มีตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์นะครับก็คือจุลจักร ก็ที่จะแปลได้ว่านะครับการต้องบุกบ่าฝ่าฟันบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการหรือว่าต้องก้าวข้ามผ่านในสิ่งต่างๆนะครับ ในเรื่องของดาวราหูนี้เข้ามาเล็งลัคนาทำให้เป็นพินทุบาทในเรื่องของดวงแตกทำให้ชาวราศีมังกรนั้นต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าอาจจะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับตัวคุณ ตำแหน่งจุลจักรนะครับแล้วก็พอที่จะทำให้ต้านกับการที่เล็งกับดวงช้ำนี้ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามดาวราหูที่เล็งลัคนานี้ดวงช้ำจะต้องมีผลกระทบกับชาวราศีมังกรในเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินการมีคดีความการผิดพลาดต่างๆในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการย้ายถิ่นฐานการย้ายบ้านการเลิกลาการจบการจากจากคนรักหรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสะดุดในเรื่องของการภาวะการเงินมีหน้าที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับอาจโดนหลอกโดนโกงนะครับระยะเวลานี้ห้ามเซ็น สัญญาหรือการค้ำประกันการลงทุนใดๆเด็ดขาดนะครับเพราะทุกอย่างนั้นอาจจะเจอภาวะปัญหาหรือถ้าเกิดใครหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของการ เซ็นค้ำประกันการอะไรต่างๆนะครับที่พูดมา ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจาเอกสารนะครับต้องรอบคอบต้องตริตรองถึงผลได้ผลเสียให้มากๆนะครับหรือว่าจะต้องศึกษากับหุ้นส่วนต่างๆหรือว่าคู่ครองคนรักของคุณต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า อาจจะต้องเจอกับภาวะที่ หุ้นส่วนแตกแยกกันนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคน รอบตัว กับ มีปัญหากับเรื่องของสังคมแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการ ลุ่มหลงมัวเมาสิ่งมืดมนอบายมุข บางสิ่งบางอย่างที่หาทางออกไม่ได้นะครับ หนักเบาแล้วแต่คนไม่เท่ากันถึงแม้จะอยู่ในลัคนาราศีเดียวกันแต่ความหนักเบาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับดาวราหูที่โคจร ในช่วงของแต่ละปีของบุคคลนั้นเป็นอะไรนะครับถ้าเป็นเดชสีมนตรีอันนี้ก็พอที่จะดีขึ้นหรือว่าดีได้นะครับแต่ถ้าเกิดจรเป็นกาลกินีอุตสาหะพวกนี้ก็ต้องเหนื่อยยากลำบากแล้วก็ต้องมีสิ่งต่างๆที่อาจจะเข้ามากระทบทำให้ต้องเหนื่อยหนักแบกภาระต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่วาสนาแล้วก็ ในดวงของแต่ละบุคคลนะครับ ดวงชะตาของ ชาวราศีมังกรนะครับ จะต้องโดนราหูนี้เล็งไปอีก1ปีกว่าอย่างที่บอกแล้วอาจจะต้องพินทุบาทในเรื่องของดาวประจำตัวนะครับโคจรเข้าสู่ราศีธนูทำให้เป็นพินทุบาทในเรื่องของ ตนุ วินาศนะครับก็คือ ทำให้เครียดกดดันอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงภายหลังนะครับทำให้ชาวราศีมังกรนั้นต้องเจอภาวะ2ด้านเลยนะครับเป็นพินทุบาท2ด้านถือว่าค่อนข้างหนักมากๆสำหรับชาวราศีมังกรเลยต้องเตรียมรับกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกรมากๆเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับดาวราหูเล็งลัคนา1ปีครึ่งดาวเสาร์อาจจะเข้ามา โคจรเข้าเป็นวินาศแก่ดวงชะตาอีก2ปีครึ่งนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหนักเอาการสำหรับชาวราศีมังกรแต่ฟังคำพยากรณ์แล้วอย่าเพิ่งตื่นตกใจไปกับ คำพยากรณ์มากเกินไปนะครับเพราะว่าชาวราศีมังกรนั้น เข้มแข็งแล้วก็ มีความวิริยะอุตสาหะในเรื่องของการอดทนอดกลั้นอยู่แล้ว ทุกคนต้องเจอกับภัยที่จะต้องเข้ามาทั้งดีและเสียทั้งหมดนะครับยังไงก็ขอให้มีสติให้มากๆสำหรับการกระทำแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ในเรื่องของการเตือนในแต่ละเดือนได้นะครับสำหรับที่บูได้ลงคำพยากรณ์ไปแต่ละเดือนได้นะครับเพื่อให้ ลด ของการนำไปปรับใช้หรือว่าลดของผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือว่า นำไปปรับใช้ในรูปแบบชีวิตประจำวันให้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้แรงพินทุบาทนั้น อ่อนลงได้นะครับสำหรับคนที่โคจรดีเป็นเดชเป็นสีอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ายังมีดาวอื่นๆที่โคจรช่วยที่ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับหรือว่าได้รับแสงจากดาวสุภเคราะห์พวกนี้ก็จะทำให้ดาวราหูนั้นมีกำลังที่ค่อนข้างอ่อนลงเป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับอยู่ที่จังหวะ และโอกาสนะครับ แล้วก็ในดวงแต่ละคนจะแรงไม่เท่ากันอยู่ที่ดาวราหูด้วยนะครับสถิตดีแค่ไหนด้วย และยังมีข้อดีอยู่บ้างนะครับสำหรับชาว ราศีมังกรนะครับที่อาจจะได้เจอคือราหูในตำแหน่งนี้คือราหูได้ลาภ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน ในทางที่ดีอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานไปในสิ่งที่ดีขึ้นการได้สานสัมพันธ์หรือว่าได้ไปต่างประเทศนะครับแต่ข้อควรระวังอาจจะต้องมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการเจรจาการมีปากมี เสียงต่างๆต้องควบคุมภาวะอารมณ์ของตัวคุณเองให้มากสะกดข่มความลุ่มหลงมัวเมาให้มากๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีแต่ชาวราศีมังกรก็จะต้องระมัดระวังตัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสและคิดมากแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการกระทำอยู่แล้วอันนี้อาจจะเป็นได้ผลที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ คิดอะไรก็ต้องนึกผลได้ผลเสียให้ดีทำบุญให้มากๆนะครับแล้วก็มีสติให้มากๆให้สะกดข่มราหู ที่มีอำนาจที่จะส่งอิทธิพลเข้าสู่ลัคนาของตัวคุณนะครับแล้วชาวราศีมังกรก็จะ อยู่รอดปลอดภัยนะครับในช่วงของปีครึ่งนี้ได้ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ